อันนี้เราก็เข้ามาในหน้าไลน์แล้วนะคะ สมัครสมาชิกในหน้าเมนูหลักได้เลย
ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนก็เข้าไปที่หน้าหลักกดเพิ่มเพื่อน แล้วก็กดค้นหา ID Line ก็คือ @เจียไตนะคะ กด @chiatai แล้วก็กดค้นหาค่ะ อันนี้เราเป็นเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่แชทได้เลย แล้วก็กดไปที่กดเพื่อลงทะเบียน
ลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญแล้วก็กดลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนะคะ อันนี้เราลงทะเบียนไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเราถ่ายบัตรประชาชนเสร็จข้อมูลก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดถัดไปได้เลย หน้าต่อไปก็จะเป็นชนิดพืชที่ปลูก แล้วก็พืชหลักที่สร้างรายได้ให้คุณ
เราก็ลงเป็นข้าว เลือกชนิดพืชที่ 1 ไม่มี ชนิดพืชที่ 2 ไม่มี แล้วก็อันนี้ลงไป 17 ไร่นะคะ ยืนยันข้อมูล แล้วก็กดยืนยัน ยืนยันเบอร์มือถือ
ยืนยันผ่านเบอร์มือถือเพื่อรับ
นะคะ
รหัส TOP แล้วก็ลงเบอร์โทรศัพท์เราไปได้เลย แล้วกดยืนยันเบอร์มือถือ หลังจากนั้นก็รอรหัส TOP เพื่อที่จะกรอกลงไปในสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ กรอกเสร็จก็กดยืนยันรหัส TOP
ลงทะเบียนเสร็จสิ้นเรียบร้อย